อีน้อย นะชื่อน้อยนะ
ค่ะ
เป็นน้องสาวของแม่ของใครสักคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับก็จำเลขอะไรได้บ้างครับ
ไม่ต้องดูไม่ต้องดู
ห้ามดู ไม่ต้องดูไอ้ที่อีไม่ดูตอนนี้จำเลขอะไรได้บ้างครับ
ต้องดูไหม ตอนนี้มีแปด
มีแปดเนาะ
มียี่สิบเอ็ดแล้วก็อะไรอีกอ่ะ
ครับ
<laughs> เราจำได้แล้วห้าเจ็ดห้าแปดเก้าห้า
โอเคนี่อีเนี่ยอยู่ที่นี่มาสามสิบกว่าปีเลยตั้งแต่ ประกันสังคมยังไม่ตั้งถูกไหม
ไม่เคยตั้งแล้วอีมาสามห้าเอออีมาสามห้า
เอาตั้งแล้วมาแล้ว เอามาสามเก้า
สามห้าสามห้า
สามห้าแต่ว่าเขาตั้งสองปีอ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 ีค่อยขยับขยายมาลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ประกันสังคม ใช่ไหม
ก็กระทรวงด้วยมหาดไทยด้วย
กระทรวงมหาดไทยแต่ก่อนเนี่ยประกันสังคมมาสังกัดมหาดไทยตอนนี้ย้ายไปแรงงานละ
ค่ะ
อ่าอีเคยอยู่มาตราสี่สิบแล้วก็เกษียณให้เอาเงินคืนมาแล้วเนาะ
จ้า
ก็จะไม่ได้มีสิทธิ์เลือกแต่จะให้ใครเลือกผมนะ
นี่กับลูก
ลูกๆมีกี่คนครับ
สองคนค่ะ
เดี๋ยวผมเอาเอ่อเอาอะไรดีเอ่อเอาซื้อคูปองเนาะมากินทุกวัน <laughs> กินร้านนี้ทุกวันอ่าผมมอบ
จ้าดีค่ะ
เลขให้ขอบพระคุณครับขอบพระคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ